นี่คือคำถามนะฮะคำถามที่สำคัญมากนะครับคุณตอบถูกเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ Liverpool ทันทีนะฮะ ถูกครับ
แล้วคนไทยอะ
อืม
สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนอ่า
เอาแค่ซื้อเสื้อลิขสิทธิ์อะคนละหนึ่งตัวหรือเปล่าคือมันเป็นดราม่ามากๆเลยที่แบบทำไมวะกูใส่ของปลอมแล้วเชียร์ไม่ได้เหรอ
เข้าใจเข้าใจ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณต้นวโรดมนะครับแฟนพันธุ์แท้ Liverpool นะครับ
ต้นวโรดมนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ Liverpool ปี สองพันสิบห้า ครับผม
ผมย้อนถามกลับไปหน่อยจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณมาเชียร์ Liverpool คืออะไร
ต้องย้อนกลับไปสมัยแบบประถมอะจำได้ว่าดูบอลครั้งแรกประมาณป ห้า ป หก ครั้งแรกดูสเปอร์
อ่าฮะ
ดูฟอเรสต์ดูแมนยูด้วยแต่มันไม่เข้าแก๊ปว่ะไม่รู้แล้วจับพลัดจับผลูว่ามาเห็น Liverpool เล่นผ่านรายการพวกข่าวกีฬาแล้วรู้สึกว่าทีมนี้มันแบบเอ้ยมันเท่ดีว่ะเวลามันยิงแล้วมันยุคปี
อ่า ยุคยุคนั้นนี่
เก้าห้าเก้าหก
อูริเย่ไหมใช่ไหมผู้จัดการทีม
ไม่ดิรอยอีแวน
อ๋อโอ้โหอีแวนเลยว่ะ
คือยุคนั้นมันเล่นค่อนข้างสนุกอะแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรมี character คืออย่างแมนยูเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเก่งเอาเอาพูดตรงๆนะแฟน
อืม
Liverpool อย่าอย่าแบบน้อยใจหรือแบบว่าหาว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อ่า อืมอืม
คือแมนยูยุคนั้นนะแม่งเก่งเว้ยเดี๋ยวแม่งก็ชนะ
อืม
แต่กับ Liverpool อ่ะมันมันแตกต่างไปตรงที่ว่าแม่งอาจจะแพ้ก็ได้อาจจะเสมออาจจะชนะก็ได้นำนำอยู่ตนตีเสมอแพ้เลยก็มีตามตามอยู่ไล่ยิงแซงแล้วก็มีคือมันตื่นเต้นอ่ะมันรู้สึกว่าเราได้เชียร์กับมันจริงๆไม่ใช่แบบอ่ะชนะอีกแล้วเหรอวะ
มสองมสามเนี่ยเวลาแบบดูบอลแมนยู Liverpool เนี่ยมาโรงเรียนวันจันทร์เนี่ยโหมันต้องมีบัฟกันแล้วตอนที่มีมีข่าวว่าแบบพอได้แฟนพันธุ์แท้แล้วเนี่ย
อืม อ่าอืม อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้นเนี่ยเขาแบบดูแบบว่าจริงจังกับการดูบอลมากขึ้น
อืม
คุณต้นเนี่ยเริ่มดูบอลตอนยุครอยอีแวนถูกไหม
ใช่
เบบี้สไปซ์ยุคนั้น
เออ
ยุคนั้นนี่คือแบบนักเตะนี่คือแบบโหนึกว่านายแบบนะที่ลงสนามแต่ละคน
คือนักเตะแต่ละคนเนี่ยหน้าตาดีอย่างเดวิดเจมส์ตอนนั้นเนี่ย
อืมอืม
มีแบรนด์เสื้อผ้ามาสนับสนุนให้เขาชวนเป็นนายแบบก็มีแล้วไม่ใช่แค่เดวิดเจมส์คนเดียวสมัยนั้นมีเดวิดเจมส์เจมี่เรดแนป
อืม เรดแนป
เจสันแม็กเกเทีย
สตีฟแม็กมานามาน
สตีฟแม็กแมนามานใช่ล็อบบี้ฟาวเลอร์เองตอนนั้นก็ฟอร์มฮอตมากๆอืม
อืม จริงๆผมต้องบอกว่าผมดูบอลใกล้เขานะผมดูช่วงประมาณปีเก้าสี่เก้าห้าเพราะผมเชียร์แมนยูเพราะว่าคือมันเป็นทีมที่แบบว่าเล่นดีมากตอนนั้นแต่ว่าแบบพอเจอ
อืม
Liverpool แม่งเหมือนจับพลัดจับผลูทีมนี้มันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะได้เสมอแบบ
อืม
ทั้งๆที่ไม่ว่าตอนนั้นฟอร์มในลีกมันจะดีขนาดไหนนะจะมาทำลายกันในนัดเจอแบบแมนยูเจอลิเวอร์เจออาร์เซนอลอะไรประมาณเนี้ย
คือต้องบอกว่าสมัยนั้นน่ะคือคอผู้เล่นของของทั้งสองทีมอ่ะ
อืม อ่า
ยังเป็นผู้เล่นอังกฤษกับสหราชอาณาจักรซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพวกนี้เวลาเจอเนี่ยพอมันมีคำว่าศักดิ์ศรีค้ำคอ
ใช่ ใส่ยับ
มันใส่กันยับเขาจะให้ค่าให้ราคากับศึกแดงเดือดตรงนี้มาก
หลังจากที่ต้นได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้ Liverpool เนี่ยแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืม เราก็มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นเรารู้สึกแบบเอยอยากทำเพจอยากสื่อสารกับคนที่เขาติดตามเราเงี้ยและเสียงตอบรับมันก็ดีมันก็ไปต่อยอดได้ในในหลายๆแขนงไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปทำงานสายทีวีสินค้าลิขสิทธิ์เกี่ยวกับสโมสรอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยทุกคนเขาจะค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าเราอ่ะไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าผิดแผกไปจากสิ่งที่สโมสรต้องการคือพูดง่ายๆคือของลิขสิทธิ์แท้ไม่ได้มีของปลอมอะไรมาผสมอ่ะ
เอ้ย อ่า อืม เออ อ่าฮะ อืม ลิขสิทธิ์มันก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาทีมเพราะเป็นเงินหลักเลยในการพัฒนาพรีเมียร์ลีกเนี้ยแล้วคนไทยอะ
ใช่ อืม อืม
สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์หรือพรีเมียร์ถูกลิขสิทธิ์ มากน้อยแค่ไหนอ่า
เอาแค่ซื้อเสื้อลิขสิทธิ์อะซื้อคนคนละหนึ่งตัวหรือเปล่า
ไม่มีทางอยู่แล้ว
ไม่มีทาง
เออ
เหมือนกันการดูฟุตบอลถูกลิขสิทธิ์ในเมืองไทยเนี่ยถ้าจะพูดถึงแฟนบอลทั้งประเทศอะก็ยังต่ำอยู่ดีอย่างที่เราเห็นน่ะของละเมิดลิขสิทธิ์มันเยอะเต็มไปหมดเลยหรือแม้กระทั่งการพนันที่คุณเข้าเว็บพนันแล้วสามารถดูฟุตบอลได้เลยต้องบอกว่าคนไทยยังไม่ได้ตื่นตัวต่อเรื่องคำว่าลิขสิทธิ์ การที่คุณสนับสนุนของแท้ของลิขสิทธิ์เนี่ยรายได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันกลับคืนไปสู่สโมสรเพราะว่าคนเวลาเขาประมูลออกมาเขาเอาเงินไปจ่ายสโมสรเขาถึงสามารถที่จะขายของลิขสิทธิ์ได้ถ้าเขาขายไม่ดีหมายความว่าสโมสรก็จะไม่ได้เม็ดเงินตรงนี้เพราะไม่มีใครไปประมูลต่อแต่คุณเลือกที่จะไปซื้อแบบเกรดโรงเกลือเกรดมิลเลอร์อะไรพวกนี้ตรงนี้มันไม่ได้เข้าใครนอกจากพ่อค้าคนกลางไงคือเราแม่งก่นด่าทีมไว้แบบเฮียมันไม่ซื้อนักเตะวะย้อนกลับมามองที่ตัวเอง
อ่า อ่า อืมอืม อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
คือมันเป็นดราม่ามากๆเลยที่แบบทำไมวะกูใส่ของปลอมแล้วเชียร์ไม่ได้เหรอเชียร์ได้แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งคุณมีโอกาสสนับสนุนที่เป็นของลิขสิทธิ์ดีกว่าทำเถอะเชื่อผมคุณซื้อเสื้อยืดสามร้อยก็ได้เดี๋ยวนี้มีที่เป็น
อืม อืม
licensing อ่ะสามร้อยบาทสามารถเป็นเจ้าของเสื้อลิขสิทธิ์ลิเวอร์พูลได้ละพวกนี้มันจะทำให้สโมสรเนี่ยได้เห็นกำลังของเราเขาอาจจะมาเปิดศูนย์ในไทยก็ได้ใครจะไปรู้
อ่า นอกจากเรื่องฟุตบอลแล้วเนี่ยไอ้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยคุณมีความสนใจด้านอื่นอีกไหม
เที่ยว
เที่ยว
กินถ้าว่างจากการทำงานฟุตบอลนะนะ
อ่า
สิ่งที่ชอบดูที่สุดคือรายการกินอาหารข้างทางตะเวนกินอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยกินลองร้านนี้ร้านนี้อร่อยตรงนี้อันนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยผมชอบมากมัน
อืม
relax อะการที่แบบขับรถไปแล้วก็ไปตามหาของกินอะไรเงี้ยไปกับครอบครัวแล้วก็ไปคนเดียว
ส่วนใหญ่คุณคุณเป็นสไตล์ชอบเที่ยวคนเดียวเหรอ
ต้องอธิบายเขาว่าคนเดียวก่อนคือไปกับครอบครัวบางทีไปกับครอบครัวแล้วเราก็แยกขับรถไปที่ไหนคนเดียวอะไรเงี้ยบ้างคือแบบมีเวลาส่วนตัว
อ่า อ่าอ่าโอเค เอ้ยอย่างนี้นิสัยอย่างนี้มันขัดแย้งกับความเป็นสื่อไหมอ่ะ
เออผมอะชอบตอบคำถามนี้มากเลยนะผมจะอธิบายทุกๆคนที่ที่ถามคำถามนี้ผมว่าผมว่าเป็น
อ่า อ่า
introvert ที่ต้องทำงาน extrovert
อ่า
หมายความว่าคือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแต่
เข้าใจอืม
ต้องมาทำงานกับคนหมู่มาก
อ่ากึ่งสาธารณะหน่อยอืม
ใช่กึ่งสาธารณะเพื่อเขาเรียกว่า entertain ทุกๆคนแต่แต่เราจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราแบบ
อ่า ข้ามไม่ได้ห้ามข้ามคุณเข้ามา
เออ เออ
ประโยคเนี้ยโดนแล้วจี๊ดแน่ๆต้นวรดมจะไม่โอเคกับประโยคเนี้ย
มีคืออารมณ์แบบแม่งติทุกอย่างอะคือพอแพ้ปุ๊บอะหรือแม่งชนะถ้าชนะไม่เยอะแม่งก็จะติละเฮียนี้แม่งเล่นไม่ดีอุ้ยแม่งกากกากถ้าเป็นแบบคนนี้ถ้าสมมติเป็นคนนี้
เออ เออ ว่ามาเน่คุณจะยิงได้เยอะกว่านี้นะ
เออถ้าเป็นคนนี้ถ้าเป็นมาเน่สมัยนี้ถ้าเป็นเออสมมติตุ๋ยตัวเลส
ทำไมไม่เปลี่ยนตัวนี้ลงมาล่ะ
เออทำไมไม่นู่นไม่นี่จริงๆเราสามารถพูดในมุมมองที่ดีได้เยอะแยะผมว่าเข้าใจเว้ยเข้าใจเพียงแต่ว่าการนำเสนอหรือการเอาเอามาถกกันนะ
อืม อืม
มันควรจะมีแบบ
สถิติเหตุผลตัวเลขอะไรอย่างงี้ไหม
มันควรจะมีเหตุผลมากกว่านี้นิดนึงโอเคคุณเอาคุณไม่พอใจคุณบอกโอเคมันควรพัฒนาใช่แต่ไม่ใช่คุณจะไปติแบบเฮียชี้นิ้วกราดคือมันมันไม่ใช่หน้าที่ไงเข้าใจป่ะโอกาสเปลืองใช้โอกาสเปลืองศูนย์หน้าคนอื่นแม่งยิงห้าลูกแล้วมึงควรจะพอใจกับชนะเว้ยส่วนเรื่องโอกาสเปลืองไม่เปลืองเนี่ยเดี๋ยวโค้ชก็ไปแก้เองมันเป็นหน้าที่เขา
ใช่ อืม อะไรอย่างนั้น อ่า อ่า อืม
ถูกป่ะ
ใช่
อืม
คุณต้น
อืม
ทุกวันนี้ฟุตบอลให้อะไรคุณมั่ง
ฟุตบอลสอนผมไว้นะว่าไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนคุณก็ต้องแพ้ได้มันก็เหมือนชีวิตคนเราต่อให้คุณเก่งแทบตายอ่ะมันก็ต้องมีวันนึงที่คุณต้องพ่ายแพ้คุณก็ต้องทำใจกับมันให้ได้คือสมัยก่อนเป็นเด็กเรารู้สึกว่าเราเกลียดความพ่ายแพ้มากอ่ะความพ่ายแพ้มันคือ
อืม
the end of the world มันเป็นจุดจบของโลกอ่ะพอมาดูฟุตบอลมาดูกีฬาคุณอาจจะผิดหวังคุณอาจจะท้อแท้แต่มันก็จะมีเกมใหม่มันก็ยังมีอะไรที่คุณต้องทำต่อไปอ่ะไม่ใช่ว่าคุณแพ้คุณจะจบ
สมมุติถ้ามีน้องๆหรือใครก็ตามแต่ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอยากแบบมีพี่ต้นวโรดมเป็นไอดอลอย่างเงี้ยคุณมีวิธีแบบแนะนำแนวทางเขายังไงบ้างที่ทำให้คุณแบบมาถึงจุดเนี้ย
อืม เฮ้ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะและโอกาสคือผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดผมผมมั่นใจว่า
อ่า
มันจะมีคนเก่งกว่าผม
อ่า
อีกเยอะถ้าทุกคนมีความฝันมีสิ่งที่อยากทำผมไม่อยากให้คุณทิ้งตรงนั้นไปโอเคคุณอาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้
อืม
มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำแต่คุณอย่าทิ้งความฝันเผื่อวันหนึ่งโอกาสมันมาคุณจะได้คว้ามันไว้ได้แต่ถ้าคุณไม่คว้าตรงนั้นไว้คุณไม่ได้มีของในการที่จะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นความจริงมันคือจบไง
อืม เรามาถามคำถามทิ้งท้ายไว้หน่อยดีกว่า
อืม
แดงเดือดยี่สิบสี่นี้อ่ะ
แมนยูเมื่อกี้คุณก็บอกเองว่าเล่นในบ้านไม่ค่อยดี
ผมไม่บอกเล่นในบ้านไม่ค่อยดีนะ
สถิติในบ้าน
มันเล่นไม่ดีทุกนัด
เออสถิติในบ้านเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วผมก็ต้องหวังสามคะแนนนี่ครับผม
โอ้โหจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะได้อันดับเท่าไหร่
เอาตรงกันไหมใจผมเลยนะหนึ่ง
อ่า อ่า โอเค
เออแล้วคุณน่ะคิดว่าแมนยูคุณน่ะ
ติด top four อ่ะแต่ว่าไม่น่าอันดับสองอ่ะน่าสามก็สี่อ่ะไม่สามก็สี่ผมว่า
ไอ้ หวังสูงไอ้ดี
ผมเป็นแฟนบอลที่ผมรอได้อ่ะผมไม่ได้แบบว่ามานั่งแบบโหยหาความสำเร็จขนาดนั้น
คือจริงๆตรงเนี้ยคุณพูดมาได้ค่อนข้างดีคือผมจะบอกว่าความสนุกของฟุตบอลนะมันคือการที่สิบเอ็ดคนต่อสิบเอ็ดคนลงไปแล้วเราไม่รู้ว่าใครชนะลงไปสามสิบแปดเกมสมมติพรีเมียร์ลีกสามสิบแปดเกมชนะรวดอย่างเงี้ยมันต้องแข่งแข่งทำไมวะมึงก็เอาแชมป์ไปเลย
เอางี้
แต่ความสนุกของมันเนี่ยคือการที่คุณลงไปแล้วคุณมีโอกาสชนะเสมอแพ้ในเก้าสิบนาที
แดงเดือด คุณว่าสกอร์เท่าไหร่ว่ามาเลย
ผมชอบบอลสนุกอ่ะอาจจะซาดิสแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลยิงได้สามแมนยูยิงได้สอง
อ่ะ ผมว่าแดงเดือดรอบเนี้ย
อืม
บ้านแมนยูแมนยูชนะเรียกว่าโอเล่มันมักจะมียันอะไรแบบนี้แล้วกัน
อืม
ยันกันตายแล้วกันอ่ะ
อ่า
ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมีแจกของสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วกัน
ครับ ครับผม
เห็นว่าเป็นหนังสือของว่าหนังสือของคุณใช่ไหม
ใช่ผมเขียนไว้ตอนที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้เรามีความฝันอยู่แล้วว่าเราอยากจะเขียนหนังสือแล้วก็เป็นประจวบเหมาะพอดีว่าเราได้เขียนมีโอกาสเขียนหนังสือฟุตบอลขึ้นมาเล่มหนึ่งเกี่ยวกับประวัติลิเวอร์พูลในช่วงที่รอแชมป์สามสิบปี
อ่ะ ครับผม อ่า รอแชมป์สามสิบปี
สามสิบปีร้อยเต็มที่เลยเพราะว่ามันจบไปแล้วก็เลยมีหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้น
ครับผม
ชื่อว่าเอ่อยี่สิบเก้าบวกหนึ่ง
อ่า
The Secret of Champion
ผมบอกจริงๆนะใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเล่มนี้คุณควรมีนะได้หนังสือพร้อมลายเซ็นเพราะว่าสามสิบปีคุณได้แชมป์รอบนึงนะ
อืม
ใช้คำถามอะไรดีครับผม
ถามง่ายๆแล้วกันว่าเมื่อกี้เราคุยกันไปในช่วงต้นแล้วว่า
อ่า อ่า
ผมเริ่มดูฟุตบอลเนี่ยในยุคของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชื่อว่าอะไร
อ๋อโห
อ่าย้อนคลิปไปเราเรารีวายได้ใช่ไหมเรามีคลิปนี่
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับอ่ะขอบคุณคุณต้นด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ยังไงก็อย่าลืมทิชชู่นะไว้ซับน้ำตากับแดงเดือดรอบนี้หน่อย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่งที่อยู่มาเดี๋ยวเราส่งมาให้นะ เดี๋ยวว่าเออขึ้นที่อยู่ไว้
<laughs> ให้ส่งทิชชู่ไหมผมโอ้ย
เออเพื่อนที่ดีก็จะส่งทิชชู่มาให้
ขอ โอ้ยตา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 ย